ว้าวด่วนข่าวดีมากๆหลุดกิจกรรมใหม่ RoV ครบรอบ 7 ปี แจกสกินฟรีหลายสกิน ใครอยากได้สกินฟรีที่โคตร rare ดูคลิปนี้ด่วน สกินใหม่แจกฟรีแน่นอน ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูก คุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No One เรื่องเติมเกม เพื่อไม่เป็นการล่าช้านะ เปิดคลิปมาเนี่ยต้องขอบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยมีคำพูดได้ง่าย ๆ เลยว่ามีสกินฟรีอย่างแน่นอนขั้นต่ำ1สกิน และสกินนี้เนี่ยเป็นสกินใหม่และคาดการณ์กันไว้ว่าจะมีการเปิดเผยเอฟเฟกต์ในเร็วๆนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยมีคำถามจากช่อง Kilopond นิดนึงนะฮะอยากรู้จริงๆเลยว่า เขาเรียกยังไงอะโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นเหมือนกันไหม ส่วนของพี่ปักเนี่ยเป็นนะฮะพอเข้าเกมปุ๊บหนึ่งเลยนะฮะเน็ตก็จะดาวน์โหลดและมันจะขึ้นเหมือนว่าให้เราเนี่ยติดตั้งใหม่อยู่ตลอดเลย หรือมันเป็นปัญหาของเกมไอ้นี่นะก็สงสัยเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะฮะสงสัยก็เลยอยากถามใครมีความรู้ตอบมาหน่อยได้ไหม <laughs> สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เดี๋ยวพี่พักจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลย อย่างแรกนะฮะกิจกรรมใหม่ล่าสุดตามรูปภาพเลย ในเพจ NOXAOV New นะฮะได้ทำการเปิดเผยว่า ตอนนี้นะฮะหลุดสกิน Volkath ของกิจกรรมครบรอบ 7 ปี ROV มาแล้วนั่นเองนะครับ รูปภาพนี้เนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยเปิดเผยในเซิร์ฟจีนไต้หวันนะฮะ ซึ่งรูปภาพนี้เนี่ยถ้าเราดูตามมุมขวาบนที่วางแนวตั้งนะฮะ มันจะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า 7 ปี anniversary นั่นเองหรือว่าครบรอบ 7 ปีของ ROV หรือว่า AOV นั่นเองนะฮะ ในรูปภาพนี้เนี่ยเราเห็นว่ารูปภาพผู้หญิงด้านขวาใส่ชุดสีออกชมพูแดงๆเนี่ยน่าจะเป็นสกินใหม่ และด้านซ้ายบนก็เป็นสกินใหม่ ด้านซ้ายล่างก็สกินใหม่พูดได้คำเดียวว่าสกินใหม่ยกเซตในหน้าต่างหน้านี้นะฮะ และเขียนคำกำกับด้านล่างไว้ด้วยว่า coming soon หรือเร็วๆนี้ พอพูดถึง coming soon เนี่ยนึกถึง TikToker ท่านหนึ่งอะที่เล่นไอตัวเขาเรียกอะไรว่าคิวเลนและแบบคิวเลน coming soon อะไรสักอย่างนี่เลย มีเพียงแค่นี้นะฮะตอนเมื่อตะกี้เนี่ยมันเป็นทางเพจของ NOXO AV News ใช่ไหมทุกคน ซึ่งข้อมูลนี้เราจะต้องหารวบรวมกันหลายๆเพจ มันจะถึงมีความน่าเชื่อถือสูง ได้มีการรวบรวมข้อมูลอีกหนึ่งเพจนะฮะหรือว่าอีกหนึ่ง Facebook ชื่อว่าเฟงวูนั่นเองถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะซึ่งน่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามเลยทุกคนดูจากภาษาที่เขาเขียนนะฮะเขาเขียนว่าดูเหมือนว่าครบรอบ 7 ปี RoV นี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับกติกาใหม่ของเกม RoV และมีการเปิดเผย skin ใหม่ไอ้ที่มันวงเล็บว่าผิวใหม่อ่ะผิวแบบภาษาอังกฤษเนี่ยคือ skin นั่นเองนะฮะพอแปลไทยตรงตัวเนี่ยมันก็แปลแบบนั้นแหละที่จริงก็คือ skin ใหม่หรือว่า new skin นั่นเองนะครับทุกคนจะมีการหลอมรวมจักรวาลด้วยนะฮะให้โจ๊กหมูไอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคำว่าโจ๊กหมูคืออะไรนะฮะ <laughs> ปรากฏตัวขึ้นมา แต่สิ่งที่เราสนใจนะฮะคือรูปภาพรูปนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะโชว์เห็นว่ามีทั้งหมด 5 รูปภาพ ซึ่งทั้ง 5 รูปภาพเนี่ยเป็น skin ใหม่ทั้ง 5 ตัว และสิ่งที่น่าสนใจก็คือด้านซ้ายบนเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็น skin ของทูเลนหรือเปล่าไอ้นี่พี่ป๊อกไม่แน่ใจแต่ว่าด้านขวาบนเนี่ยแน่นอนฮะเป็น skin Dimension Breaker ตัวใหม่ล่าสุดของตัวน้องไอริด้านขวาล่างเนี่ยจะเป็น skin ใหม่นะฮะซึ่งคาดว่าจะมาในระดับของตัว น่าจะ mythical หรือว่าเขาเรียกอะไรระดับสูงอะทุกคนขึ้นต้นด้วยตัว M พี่ปักจำไม่ได้ด้วยนะฮะ <laughs> ว่าระดับอะไร แต่น่าจะเป็น skin ใหม่ของน้องเคนนะฮะหรือว่าน้องคาอะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนด้านซ้ายล่างเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น skin ใหม่ที่จะมาแจกสำหรับน้องอาญาเหมือนกันนะฮะกับภาพตรงกลางนี่คือ skin ใหม่ของน้อง Volkath ที่ขี่ม้าแห่งความมืดดำทมิฬนั่นเองนะฮะหรือว่าม้าปีศาจที่เป็นคล้ายๆโครงกระดูกอะซึ่งหลายคนคงจะคุ้นๆภาพนี้ใช่ไหมฮะแน่นอนฮะทุกคนไม่ต้องคุ้นนะฮะซึ่งถ้าเราดูจากรูปภาพนี้รูปภาพที่5นะฮะมันจะเป็นภาพของการออกแบบเมื่อปีที่แล้ว การออกแบบนี้เนี่ย GM ได้ประกาศให้ทุกคนเนี่ยออกแบบแล้วก็รับรางวัลไปพี่ปักเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ ไม่ใช่ออกแบบหรอกเป็นคนที่โหวต skin Volkath skin ที่มันโชว์ตามรูปภาพนี้นะฮะซึ่งคาดการณ์ว่า skin Volkath นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะนำมาแจกในครบรอบ 7 ปีนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนเลยว่าแจกเนี่ยคาดว่า Volkath เนี่ยไม่แน่นอนนะ แต่อาญาเนี่ยน่าจะแจกแบบ 100%นะฮะกับการทำกิจกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งการแจกในครั้งนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะฮะว่ามีการหลุดออกมาจากอีกหนึ่งเพจนะฮะคือเพจ Veda AOV หรือว่า Veda Arena นั่นเองนะครับ ซึ่ง skin ใหม่ของอาญาเนี่ย พี่ปาคาดการณ์ว่าสำหรับพี่หมานะ อยากให้มันมีเอฟเฟกต์นะฮะ ถ้าเราดูภาพนี้เนี่ยอาญาเนี่ยน่าจะมีเอฟเฟกต์เหลือเกินและเอฟเฟกต์เนี่ยน่าจะโอเคในระดับหนึ่งนั่นเองนะฮะ เพราะหนึ่งเลยเปลี่ยนสีชุดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหางอะไรเกือบหมดทั้งสิ้นเลย แต่ข้องใจอยู่นิดนึงถ้าเราซูมไปข้างๆลำตัวของเอวยาย่านะเออไม่ใช่เอวของอาญานั่นเองนะฮะจะเห็นเหมือนมีปีกของฮีโร่ตัวอื่นอยู่ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าปีกนี้เนี่ยมันเป็นการปิดบังหรือว่าการเฉลยอะไรของฮีโร่ตัวใหม่ที่กำลังจะมีตัว skin ใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ต้องคาดการรอกันไปก่อนนะฮะแต่มาพบกับภาพสุดท้ายนะฮะแน่นอนฮะภาพนี้เนี่ยเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งเลยว่า น้องอาญาเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของการแจกสกินฟรีถาวรและการแจกในครั้งนี้ถ้าเราดูจากภาษาเวียดนามเนี่ยเหมือนว่ามันเขียนเลข10อยู่ถ้าให้พี่ปักเดานะพี่ปักอ่านเวียดนามไม่ออกนะฮะถ้าให้เดาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการล็อกอิน10วันและรับสกินฟรีหรือเปล่า ถ้าเป็นเวียดนามอาจจะแจกประมาณนั้นแต่เราอย่าลืมนะฮะเซิร์ฟไทยเนี่ยการแจกหรือว่าการลุ้นกิจกรรมเนี่ยไม่ได้เหมือนเซิร์ฟต่างประเทศ 100% โดยฉะนั้นเนี่ยการแจกเนี่ยของไทยอาจจะไม่ใช่การล็อกอิน10วันแต่การเล่นกิจกรรมผ่านด่านแต่ละโหมดแต่ละโหมด10ด่านหรือเปล่าอันนี้เนี่ยพี่ปังเองก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ยังไงเนี่ยคาดการณ์ว่ากิจกรรมของครบรอบ7วัน ROV ไม่ใช่7ปี ROV เนี่ยแจกแน่นอนแต่ลุ้นกันไหมช่วยคอมเมนต์มาเพิ่มเติมหน่อยว่าแจก Volkath ROV GM แจก Volkath พี่ปักจะแคปนะฮะแล้วก็ไปคอมเมนต์ที่เพจ ROV ฮะเพื่อแบบเขาเห็นใจอะไรเงี้ย <laughs> ที่จริงต่อให้พูดไปกิจกรรมการแจกทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีกิจกรรมการแจกที่ทุกคนต้องเล่นอยู่แล้วแต่อยากสอบถามหน่อยนะฮะก่อนปิดคลิปกันไปเนี่ยตอนนี้ทุกคนอยู่ rank ไหนแล้วจำได้ไหมหลายคลิปก่อนพี่ปักยังอยู่เพทินัม4อยู่เลยเพทินัม3หรือ4นี่แหละแต่ตอนนี้อยู่1แล้วนะฮะจะพยายามรีบเล่นแล้วก็จะตามทุกคนไปนะฮะให้คำสัญญาว่าก่อนที่จะหมดซีซั่นนี้จะพยายามขึ้น Diamond นะ <laughs> ขอขึ้น Diamond ก่อนนะทุกคนเพราะว่า ด้วยความที่ไม่ได้เล่นเกมนานเราเองก็จะต้องพยายามไปทีละขั้นทีละขั้นนะฮะและให้คำสัญญาเพิ่มเติมคือในซีซั่นหน้าเนี่ยจะขึ้น rank Conqueror ให้ได้นะแต่ก่อนอื่นเลยจะพยายามลงคลิปให้ทุกวันนะฮะหลังจากนี้เพราะเฮ้ยเดี๋ยว มันอะไรเนี่ยปลดล็อกคัมภีร์ขั้นสูง อ๋อตอนนี้มันเริ่มซีซั่นใหม่แล้วหรือเปล่ารู้สึกใช่ไหม จริงๆด้วยมาเริ่มซีซั่นใหม่แล้วนี่ว่าทุกคน นึกออกแล้วนี่ว่าแล้วทำไม skin ทูเลนคุ้นๆ skin ทูเลนคือ skin ของตัวซีซั่นใหม่นี่เองทุกคนเฮ้ย ว่าแล้วไม่แจกแน่นอนฮะตามรูปภาพนี้ <laughs> แต่คาดการณ์ว่า skin ของตัวนั้นน่าจะแจกนะทุกคน skin ของตัวอาญากับ skin ของ Volkath Volkath คือ skin ทุกคนอยากได้มากที่สุดนะฮะคอมเมนต์กันมาดูถ้าอยากได้เปิด GM เห็นและ GM รู้สึกว่าโอเคคนดูเยอะน่าจะแจกจริงอะไรประมาณนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะฮะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าบ๊ายบายเด้อ